สวัสดีครับ พบกับผมม่อนสุภกรวันนี้และทีมงานในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ สามสิบแปด ที่เราจะมาคุยกันในเรื่องสั้นของประวัติ พระพุทธรูปที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งที่ผมเคยไปประสบพบเจอมา ซึ่งเชื่อว่าหลายท่านก็คงเคยได้ยินชื่อกันดี ก็คือหลวงปู่โตหรือหลวงพ่อโตวัดมหาพุทธารามจังหวัดศรีสะเกษ ท่านจะมีประวัติอย่างไรผมจะขอกล่าวโดยย่อ ซึ่งผมคัดลอกมาจากข้อมูลของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เขากล่าวว่าหลวงพ่อโตนี้เป็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานณจุดจุดเดิมก็คืออยู่ที่วัดมหาพุทธารามนี้ปัจจุบัน ในตำนานเมืองศรีสะเกษกล่าวว่าการค้นพบหลวงปู่โตนี้สมัยเมื่อแรกสร้างเมืองใหม่นะครับ แต่ก่อนจังหวัดศรีสะเกษคือจังหวัดขุขันธ์นะครับและมีการหาที่ตั้งเมืองใหม่ และได้มาสร้างอยู่ที่ดงไฮสามขานะครับ ดงไฮสามขา และได้มา ถากถางและได้พบพระพุทธรูปหินองค์หนึ่งซึ่งมีลักษณะสีเขียวมรกต ลักษณะเป็นพระพุทธรูปไม่ได้บอกว่าเป็นแบบลักษณะไหนนะครับ แต่บอกว่าเป็นพระพุทธรูปสีเขียวมรกตแล้วก็จะมีการวัดด้วยคำว่าโอบนะครับ ประวัติใช้คำว่าโอบแล้วมันโบหุมนะครับ พระขยายใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลย มีตำนานเล่าว่า ก็เลยเรียกว่าหลวงพ่อโตนะครับ เป็นที่มาของชื่อว่าคำว่าหลวงพ่อโตนะครับ ซึ่งตามตำนานนะครับมีป่าเครือไม้ยางร่มรื่นหนานะครับขณะนั้นได้พบพระพุทธรูปหิน และได้มีอภินิหารพิเศษก็คือมองแล้วจะลักษณะองค์เล็ก แต่พอเข้าไปแล้วจะมีขนาดที่ใหญ่โตนะครับ จึงได้บอกอาจารย์ศรีธรรมมาผู้เป็นพระผู้ใหญ่นะครับ มาได้มาสังเกตดู และได้มีการสมโภชครั้งใหญ่ และได้สร้างวิหารครอบไว้ โดยการกลัวว่าจะมีการโจรกรรมพระที่สำคัญองค์นี้ไป จึงมีการพอกปูนแล้วก็ปั้นรูปใหม่ นะครับ ปั้นใหม่เป็นองค์ปัจจุบันที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับมีการลงรักปิดทองสวยงามมาก พุทธลักษณะทั่วไปของหลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ปางมารวิชัย ความสูงจากฐานถึงยอดพระเกศนะครับ หกจุดแปดห้า เมตร หน้าตักกว้าง สามจุดห้าศูนย์ เมตร เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พุทธลักษณะเป็นพระปางมารวิชัยที่ดูว่าพระของท่าน ท่านยิ้มเอิบอิ่มมากนะครับ หากใครได้เคยเข้าไปกราบนมัสการ และวัดมหาพุทธารามนี้ได้ชื่อว่าเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดศรีสะเกษชื่อว่าวัดพระโตหรือวัดป่าแดงนะครับ อาจจะมีป่ามีต้นแดงหลายเนาะก็เลยเอิ้นมาวัดป่าแดง แต่ภายหลังมีการเปลี่ยนเป็นวัดมหาพุทธารามเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ มีการเปลี่ยนชื่อวัด สำหรับวิหารหลวงพ่อโตนั้นเป็นวิหารขนาดใหญ่กว้าง สิบสี่ เมตร สูงยาว สี่สิบ เมตรนะครับ สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า เพื่อรองรับ สาธุชนที่มา กราบไหว้หลวงปู่ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อการรองรับการทำสังฆกรรมต่างๆในหมู่ของพระสงฆ์ซึ่งเป็นถือว่าเป็นวัดพระอารามหลวงนะครับ เวลาจัดงานพิธีหรืออะไรต้องใช้วิหารหลังนี้นะครับ และวิหารก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังเล่าถึงพุทธประวัติที่สวยงามมากนะครับ หากใครได้เคยได้เข้าไปนมัสการ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าพระวิหารจะมีรูปปั้นยักษ์สองตนนะครับ ก็คือจะมีท้าวเวสสุวรรณและยักษ์อีกตนหนึ่งนะครับ ชื่อว่า พระอินทร์สามารถกราบขอพรได้ แล้วก็กราบขอโชคลาภได้กับท้าวเวสสุวรรณตามความเชื่อนะครับ ผมก็เห็นหลายท่านเขาไปกราบขอพรกัน แล้วก็มีการแก้บนกัน แสดงว่าพรนั้นสำเร็จนะครับ เชื่อว่าหลวงพ่อโตนั้นเป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์มากคู่บ้านคู่เมืองนะครับ ผมได้ไปกราบท่านหลายครั้งนะครับ แต่ก็มีถ่ายรูปไว้แค่สองครั้งนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กันจังหวัดยโสธรกับศรีสะเกษหากใครผ่านไปผ่านมาผมก็อยากจะเชิญชวนให้ไปกราบนมัสการท่านสักครั้งหนึ่งนะครับ ความเชื่อคำว่าหลวงพ่อโตของชาวบ้านก็คือ ความเป็นใหญ่เป็นโตประมาณนี้นะครับ ถ้าได้ไปกราบไปขอพรนะครับ พุทธลักษณะอย่างที่ผมกล่าวก็คือท่านยิ้มเอิบอิ่มมาก หากใครได้เห็นพระพักตร์ของท่าน ได้เห็นรอยยิ้มของท่าน เชื่อว่าจะต้องปลดเปลื้องความทุกข์ในใจได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ดังที่เรามองเข้าไปในพระวิหารจะเห็นหลวงพ่อนั่งยิ้มเพื่อรอรับสาธุชนที่เข้าไปกราบไหว้ขอพร และสุดท้ายผมก็อยากจะขอเชิญชวนให้ทุกท่าน ถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วัดมหาพุทธารามตั้งอยู่ใกล้กับตลาดรถไฟ อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟ ห่างกันประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ สามารถไปกราบนมัสการหลวงพ่อได้ ไปขอพรท่านได้ ไปดูพุทธลักษณะพุทธศิลป์ของท่านนะครับ เชื่อว่าจะเกิดความสุขความเจริญ แน่นอนนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นประวัติโดยย่อที่ผมคัดมานะครับ จากเว็บไซต์ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงพ่อโตวัดมหาพุทธาราม หากใครอยากศึกษาเพิ่มเติมก็สามารถ search เข้าไปที่อินเทอร์เน็ตหรือไปหาประวัติของท่านได้ในเว็บ Google นะครับ สุดท้ายผมก็อยากจะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ หากใครชอบ ผมก็อยากขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องม่อนคลาสสิกด้วยนะครับ และผมยังมี TikTok ชื่อว่าม่อนคลาสสิกเหมือนกันก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์โบราณสถานต่างๆ จะได้นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน สุดท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับผม